สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรหัสสินค้าที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ สองร้อยยี่สิบเอ็ด หรือ สองสองหนึ่ง นะคะ ขึ้นรหัสไว้ด้านบนซ้ายมือค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไลน์และเบอร์โทรอยู่ด้านบนขวามือค่ะ ก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือ Facebook ถ้าใครเล่น Facebook นะคะ คุณแม่ไปติดตามไปกดไลค์แฟนเพจของเราโดยพิมพ์ค้นหาคำว่าร้านลูกไม้วิภาใน Facebook ก็จะเจอแฟนเพจร้านลูกไม้วิภานะคะ สามารถเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อในช่องทางนั้นได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ตัวนี้มาพูดเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน restock นะคะทำมารอบสองแล้วค่ะ ถ้าไม่สวยจริง ถ้าขายไม่ดีจริง เราจะไม่รีมารอบสอง เราจะไม่ทำล็อตสองนะคะ ตัวนี้ทำมาล็อตสองแล้วค่ะ มาสีใหม่มาด้วยนะ วันนี้มีห้าสีค่ะมาดูแบบกันก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตัวนี้ไปนะคะ ตัวนี้จะแบบปกติเลยค่ะ ก็คือคอปกเชิ้ตนะคะ ผ่าหน้าค่ะ แขนจะเป็นแขนกระบอกบานน้อยๆนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณห้าส่วนนะคะ เป็น free size มีไซส์เดียวก็คืออก สี่สิบสี่ สะโพกบานออกตัวนี้น่าจะได้ถึงประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ประมาณนั้นเลยนะคะ ค่อนข้างแบบเออตัวใหญ่นะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะคะ ยาวประมาณคลุมสะโพกเลยนะคะ น้ำส้มอกจริง สามสิบสาม ใส่เสื้อตัวนี้อาจจะดูหลวมไปนิดนึง แต่ถ้าคุณแม่อกจริง สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบแปด อะไรขึ้นไป รับรองว่าใส่สวยค่ะ ขอคนอกไม่เกิน สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะคะ ใส่ได้หมดค่ะนะคะ เนื้อผ้าอย่างที่บอกไปตัวนี้เป็นเนื้อผ้าฝ้ายค่ะ เนื้อผ้าฝ้ายนะคะของเราเนื้อจะแบบเนียนๆแต่ว่าไม่บางนะคะ ไม่มีซับในแต่ว่าไม่บางนะคะ ใส่ได้แบบเนียนๆนุ่มๆสบายๆนะคะ ลายปักค่ะ ตัวนี้จะให้มาเป็นลายปักที่ช่วงช่วงตัวท่อนล่างกับในช่วงของตรงแขนท่อนล่างรับกัน รับกันแบบนี้นะคะ มันจะอยู่แบบในแนวระนาบเดียวกันนะคะ ลายเก๋มากเท่มาก แล้วก็คือจะคุมโทนสี อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็คือผ้าพื้นจะเป็นสีน้ำตาล ลายปักสีขาว งานปักตัวนี้เป็นงานปักฉลุแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ งานปักฉลุคืออะไรนะคะ งานปักฉลุก็คืองานปักที่แบบว่ามันไม่มันจะมีความลักษณะแบบว่ามีการฉลุเข้าไปตรงนี้เห็นเนื้อน้ำส้มใช่ไหมคะ ในช่วงนี้ อันนี้ค่ะ คือเรียกว่าเป็นงานปักฉลุนะคะ ลายสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ข้อดีอย่างที่บอกตัวนี้คือใส่ได้ทั้งปี ใส่ได้ทุกอากาศ ใส่ได้เรื่อยๆ มันจะแบบไม่ได้แบบเทศกาลแฟนซีอะไรขนาดนั้นนะคะ เรียบเท่เก๋ดูดีค่ะ ตัวนี้นะคะ สีมีห้าสี สีแรกนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ใครชอบตัวที่กำลังใส่อยู่ สั่งรหัส สองสองหนึ่ง สีน้ำตาลค่ะ มาดูสีที่เหลือกันนะคะ อีกสี่สีมีสีใหม่ๆด้วย แล้วก็มีสีเดิมที่ขายดีมาด้วยนะคะ แน่นอนสีใหม่จะเป็นตัวนี้นะคะ สีแดงค่ะ สีแดงปัก ปักดอกน้ำเงิน สีแดงนะคะ เป็นผ้าฝ้ายสีแดงแต่ว่าคุมโทนปักดอกน้ำเงิน อันนี้เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนให้ดูคุณแม่สวย มันจะแบบดูพญานางพญามาก สีแดงปักดอกน้ำเงิน ตัวนี้ของจริงจะเป็นแดงสด แต่ว่าเขาคุมโทนด้านล่างด้วยความที่แบบเป็นเป็นลายปักน้ำเงิน มันจะทำให้ไม่ไม่แดงสดแบบแดงแป๊ดเกินไปค่ะ มันจะดูมีความสุขุมนุ่มลึกขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นสีขาวฟ้าฟ้าขาวนะคะ เป็นคู่กันมาแบบนี้สองตัว ซึ่งมันแบบ ให้อารมณ์เท่ๆเก๋ๆแล้วแบบดูมันมันแบบเท่เป็นแบบเป็นคนแบบผู้หญิงเท่ๆอะเนาะ อ่ะคุณแม่ดู ดูดีดูแพงมากดูเป็นงานขึ้นห้างจริงๆนะคะ ขาวปักน้ำเงินค่ะ ขาวปักน้ำเงินนะคะ สวยอะสวยแพงในราคาแค่หกร้อยเก้าสิบนะคะ โอ้ข้างหลังข้างหลังก็ปักให้นะคะ คุณแม่ปักให้ทั้งตัวนะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้าค่ะโหแน่นมาก แต่ว่ามันดูไม่เลอะเนาะแล้วก็ฟ้าปักน้ำเงินค่ะ อันนี้ก็จะมาแบบคุมโทนไม่โดดนะคะ สวยค่ะ แล้วก็สีใหม่อีกสีหนึ่งค่ะ นั่นก็คือสีดำปักขาวค่ะ ใครที่ต้องการความแบบใสมีเสน่ห์หรือกราฟ <laughs> ไม่ใช่ สวยนะคะ อันนี้ก็เป็นสีที่ลองทำขึ้นมาใหม่ค่ะดำปักขาวค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะ รหัสค่ะด้านบนซ้ายมือค่ะ สั่งสีที่ต้องการได้เลยมีไซส์เดียวนะคะ ราคานะคะหกร้อยเก้าสิบบาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกห้าสีแล้วก็ตัดสินใจกันนะคะ ว่าชอบสีไหนบ้าง ที่สองนะคะ ใส่มาให้ดูตัวนี้เป็นสีดำพื้นดำปักขาวค่ะ ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดของรุ่นนี้นะคะ มันดูเท่มาก แล้ววันนี้เผอิญใส่กางเกงขาวอะพอดี มันดูแบบไล่สีดำไล่มาปักขาวไล่ไปขาว โอ้โห ดูดีมากจริงๆนะคะ สีดำปักขาวค่ะ ให้ความรู้สึกแบบ มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกแบบเป็นผู้หญิงเท่ๆ เป็นผู้หญิงแบบดูแพงนะคะ ดูแพง ดูคลาสซี่อะไรอย่างนี้นะคะ สีดำปักขาวค่ะ ใครชอบตัวนี้นะคะ รหัสสองสองหนึ่งค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะส้มให้ดู งานปักช่วงแขน งานปักช่วงตัวด้านล่างค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านตัวนี้เป็นผ่าหน้านะคะ ผ่าหน้ามาประมาณนี้ แล้วก็สวมหัวค่ะ นี้เป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้านะคะ ถ้าใครชอบตัวนี้สั่งสีฟ้าค่ะ พื้นจะเป็นสีฟ้าปักลายน้ำเงินนะคะ ปักด้วยลายดอกสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมีความแบบคุมโทนนะคะ คุมโทนสีได้สวยอยู่ทีเดียวนะคะ แบบว่าดูไม่แบบไม่ไม่ไม่ตัดกันโชะอะไรประมาณนั้น ถ้าใครชอบสีนี้ทรงนี้นะคะ สั่งสีฟ้ารหัสสองสองหนึ่งค่ะ นี่ใส่กับกางเกงขาวคือยังไงก็สวย <laughs> นะคะ สวยนะคะ ดูแบบเออดู รุ่นนี้มันจะไม่ได้แบบหวานผู้หญิงจ๋านะ มันจะแบบให้ความแบบรู้สึกเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงเท่ เป็นผู้หญิงว่าตัวนี้เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ เพราะว่าตั้งแต่รุ่นแรกแล้วคุณแม่น้ำส้มเก็บ รุ่นนี้ไว้ทุกสีเลย นะคะ ใส่สบายจริงๆค่ะ แล้วก็ดูแพงดูแบบดูแพงเกินราคาด้วย พูดอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าราคาน้องแค่หกร้อยเก้าสิบ ราคาหกร้อยเก้าสิบรวมจัดส่งฟรี แต่น้องคือราคาดูเป็นพันได้อะไรประมาณนั้นนะ สีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวค่ะ พื้นขาวปักดอกน้ำเงินนะคะ ก็จะแบบอ่ะ ฟีลลิ่งก็จะประมาณนี้นะคะ สีก็จะประมาณนี้ คุณแม่ชอบไหมนะคะ น้ำส้มว่าสีนี้ก็ดูดี สวยทุกสี เป็นหนูก็ตัดสินใจยากเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นขาวปักน้ำเงิน ก็มีความแบบคุมโทนเย็นเหมือนกันนะคะ สวยค่ะ แล้วก็แบบอ่ะวันนี้บังเอิญใส่กางเกงขาวมายิ่งดูเข้ากันเข้าไปใหญ่เลย ดูสวยมากนะคะ ดูงานแพงจริงๆนะคะ เกินแบบเกินราคาเขาเป็นพันได้ แต่ขายแค่หกร้อยเก้าสิบเท่านั้นค่ะ โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทค่ะ สีสุดท้ายสีที่ห้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีใหม่ของรุ่นนี้ค่ะ นั่นก็คือสีแดงปักน้ำเงินนะคะ บอกแล้วว่าต้องใส่มาให้ดู มันจะมีความรู้สึกแบบ มีเสน่ห์ลึกลับสีแบบไล่ๆสี เพราะว่าด้านบนมันจะเป็นแดงนะคะ จริงๆคือพื้นเขาจะแดงหมดเลย แต่ด้วยความที่ด้านล่างปักน้ำเงิน มันก็เลยจะเหมือนแบบไล่ความสว่าง แล้วค่อยๆไปมืดข้างล่างนะคะ ใส่แล้วดูแพง ดูสวยนะคะ แล้วก็ใส่สบายด้วย ไม่ใช่แค่ใส่สวยอย่างเดียว ตัวนี้ใส่สบายด้วย เป็นเนื้อผ้าฝ้ายค่ะ ที่แบบลื่นๆนุ่มๆใส่สบายนะคะ ไม่แข็งไม่สากไม่หยาบจนเกินไปนะคะ มันแบบว่ามีความเป็นฝ้ายสบายๆอะไรอย่างนั้นนะคะ สีแดงค่ะคุณแม่ขาเดี๋ยว ด้านหลัง ของจริงสวยนะ จริงๆนะคะ สวยทุกสีเลยนะคะ สีแดง ก็ยังทันตรุษจีนนะคะ ยังทันตรุษจีน ถ้าใครยังหาเสื้อจีน เอ้ยยังหาเสื้อแบบสีแดง สี สีเป็นมงคลอะไรประมาณนั้น แล้วก็ยังจะใส่ตรุษจีนก็คือสั่งรุ่นนี้ส่งทันตรุษจีนค่ะ สิน มีสินค้ามีสต็อกส่งทันให้ตรุษจีนค่ะ ตัวนี้นะคะ แต่ก็ยังคงเป็นแดงที่เก็บไว้ใส่ได้เรื่อยๆทั้งปีด้วยนะ รหัส สองสองหนึ่ง ด้านบนซ้ายมือค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ